สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนการเปลี่ยนสายนาฬิกา Casio Standard รุ่นนี้ครับ สายที่ผมจะเปลี่ยนก็คือสายผ้าตัวนี้ ผมซื้อมาเนี่ยมันก็จะแถมอุปกรณ์เปลี่ยนสายมาให้ด้วยนะครับ ก็คือ ตัวนี้แล้วก็สปริงบาร์สองตัวนะครับด้านใน แต่เราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าไอ้มันใส่ตัวสปริงบาร์มาให้แล้วนะครับ ในในสายในตัวสายนะครับ สามารถกดกดได้ด้วยมือไม่ต้องใช้อุปกรณ์ แต่ก็มันก็แถมมาให้ โอเคอันดับแรกให้เราถอด ถ้านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันก็จะด้านหลังมันก็จะมีช่องให้เราสามารถกดลงไปได้นะครับ ให้เราทำการกดสปริงบาร์ตัวออกมาแค่นี้เห็นไหมครับ กด กดมันลงมาครับ โอเค เรียบร้อย จากนั้นให้เราทำการใส่ตัวนี้ลงไป ดูสายให้ถูกต้องก่อนนะครับว่ามันต้องหันไปทางไหน คิดว่าทางที่ถูกต้องคือทางนี้นะครับ โอเค ให้เราใส่เข้าไป ให้เราเล็งตรง โอเค เรียบร้อย ใส่ด้านหนึ่งโอเค เรียบร้อยแล้วครับ ก็ใส่สายตัวนี้เนี่ยดูแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็ประกอบง่ายด้วย